คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังคงอยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ วันนี้หนูจ๋าจะพามาเล่นเกมค่ายเพย์เหมือนเดิม วันนี้หนูจะรอบที่แล้วหนูจ๋าเล่น Golden โอ เอ็กซ์ ไปแล้วนะคะ แตกค่ะ แล้วก็เล่นอียิปต์ไป อียิปต์ก็ไม่ได้แตกนะคะ แต่ว่าก็เล่นให้ดูว่าเออแบบมันมีมันเป็นยังไงบ้างอะเนาะ แต่ว่าลองไปเล่นใหม่อีกทีมันอาจจะแตกก็ได้ถ้าดวงดี วันนี้หนูจะหนูจ๋าจะมาเล่น Master Joker นะคะ เกมนี้ ดูว่า อ่ะ มันมีให้ bet กันเริ่มต้นที่เท่าไหร่ ต่ำสุดคือ ศูนย์จุดสาม นะคะ ศูนย์จุดสามศูนย์ ถือว่าเป็นเกมที่ bet ได้ต่ำอยู่เหมือนกัน ถ้าสมมุติสำหรับทุนน้อยเนาะ แต่วันนี้หนูจ๋ามีทุนเยอะ หนูจ๋าก็จะ bet สูงหน่อยสักเท่าไหร่ สิบห้า ไปละกันค่ะ เริ่มค่ะ เรามาดูกัน เกมนี้เหมือนแบบ เหมือนตู้สล็อตเลยอะ หนูจ๋าไม่เคยเห็นตู้สล็อตหรอก แต่ว่า โอ้โห นี่ไม่ อ๋อ มาต้องได้สามอันอย่างนี้นะ แล้วก็ถึงจะแบบคูณให้ โอเค แล้วไหนดูซิจะมีอะไร Master Joker นะคะ ลองดูกันค่ะ นะ ได้อยู่ ไปดูกันค่ะว่าเราจะแตกกันที่เท่าไหร่ ถ้ามาครบสามอัน คือผลไม้มาครบสามอันเหมือนกัน มันก็จะได้นะคะ มีคูณร้อยด้วยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงถึงไอตัวนี้ถึงจะหมุน ไป เย่ มา ได้อยู่ ไปต่อค่ะ เรามา auto play กันสัก สามสิบที ไป ดูซิว่าจะมีโบนัสแตกไหมนะครับ มาลองลุ้นกันดู ยังไปได้อยู่ มีทองด้วยนะ ถ้าทองมานี่จะได้อะไร นี่ได้แต่ผลไม้เนี่ย แตงโม มะนาว เชอร์รี่ มีอะโวคาโด อะโวคาโดมันสีม่วงเหรอ จริงๆอะโวคาโดมันต้องสีเขียวไม่ใช่เหรอ auto spin สามสิบ auto โอ้โห อันนี้ได้สี่ลูกเลย ถ้าห้าลูกมานี่จะเป็นไงเนี่ย แจ็คพอตแตกปะ ทอง อือหือ ไปเลยค่ะ ทองค่ะ ทองสามอันนะคะ ได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไปกันต่อค่ะ มาละ เชอรี่นี่ก็น่าจะแบบคูณสี่ อืม อุ้ย นี่ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นนางเอกของเรา ดูซิว่าเราจะได้คูณเท่าไหร่ คูณยี่สิบห้า มะนาวคูณยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ไหนดูซิไป ยี่สิบห้าคูณสามสิบหรอ หุย เจ็ดร้อยห้าสิบเลยเหรอ โอ๊ยตาย ซุปเปอร์ ไป เล่นไปสามนาทีนะคะ มา ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบละ อืม นี่ค่ะ นะคะ ยัง auto spin กันอยู่ยังไม่หมด ไปกันต่อ ได้คูณร้อยอะ แตกคูณร้อยดูซิมันจะได้สักเท่าไหร่ เรารู้แล้วนะคะว่าถ้าเราได้เจ้าผู้หญิงเนี่ย เราจะได้หมุน วงล้อ แล้ว มันก็จะได้ตัวคูณเข้ามานะคะ อ่ะ หมด auto spin แล้ว จะ spin แล้ว จะ spin เองแล้วก็เพิ่ม bet เป็นที่ สามสิบบาท ไปเลยค่ะ อืม โลภโลภ ทุนเยอะก็โลภอย่างนี้แหละ ไปต่อค่ะ นี่ยังได้อยู่ ได้อยู่ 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 นี่ โอ้โห อะโวคาโดนี่คือแบบ ร้อยห้าสิบไปเหรอ ร้อยห้าสิบนี่คือเท่าไหร่คูณห้า สามห้าสิบห้า ใช่ คูณ คูณห้าสิบ คูณห้า ไม่ใช่คูณสาม ไม่ใช่คูณห้าสิบ อืม ทองมาหน่อยไหม เนี่ยมาครบแล้ว ยังไม่เคยได้แตงโมเลยนะคะ เจ็ดก็ยังไม่เคยได้ เดี๋ยวเราเล่นกันไปดูค่ะว่า จะได้อะไร เชอรี่มา ไปจ้า มา นี่ ใจดีมา อยากให้เจ้าตัวกับเจ้าตัวผู้หญิงมา อยากหมุนวงล้ออีกอะตื่นเต้นอะชอบอะได้เยอะดี <laughs> เลขเจ็ดมาหน่อยดิ เฮ้ย เจ็ดมาสองอัน เข้าแต่ผลไม้เว้ยเฮ้ย เจ็ดมา เจ็ดมาจะได้อะไรไหนดูซิ นี่มาแล้ว จะวงล้อมา แต่ว่าคือมันไม่มีอะไรที่ได้มาเหมือนกัน มันก็เลยไม่หมุนนะคะ อ๋อ เสียดายอ่ะ ดูดิ คือมันมีผลไม้ที่แบบไม่เหมือนกันไง เออ มันก็เลยไม่ได้หมุนนะ ต้องมีผลไม้ที่เหมือนกันสองอัน แล้วก็มีท่านผู้หญิงมานะคะ ถึงจะได้หมุนวงล้อนะจ๊ะ เกมนี้ มันคือมะนาวปะ มะนาวเหลืองงี้ปะ อะโวคาโด อ่ะ รัวๆ มาแล้วมะนาวสามนะคะ ดูซิได้คูณเท่าไหร่ คูณร้อยไปเลยจ้า คูณร้อยไปเลย คูณห้าอ่ะ อืม ก็ได้อยู่ คูณห้า ไป เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ สำหรับครั้งนี้คูณห้าเท่านั้นก็ได้เจ็ดร้อยห้าสิบ ไปกันต่อค่ะ มา อะโวคาโดนี่คือแบบได้ร้อยห้าสิบไปเลย สตรอเบอรี่อีกไป นี่ มันได้แต่มะนาวอ่ะ เออ มะนาวมันก็แบบ อ่ะ คูณห้าอีกแล้วไป ได้สามร้อยอ่ะ มา เนี่ย อยากได้อันเนี้ย อยากได้คูณร้อยเนี่ย ไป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  หกสิบคูณห้า มา ได้อยู่ ตึบ ไป เอากันรัวๆหน่อยสิ เอ้ย อ๋อ มาช้าหน่อยแล้วกัน ใจเย็นๆ เบ็ดสูงก็ไปไวเหมือนกันนะ กว่าจะเข้าเนี่ย นี่คือได้มาพันเจ็ดแล้วก็แบบลงมาที่พันสองแล้ว เออ ไปไปไป เชอรี่นี่ร้อยยี่สิบไปเลย เรายังไม่ได้เลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชม เราต้องรอดูว่าเลขเจ็ดของเราจะคูณเท่าไหร่นะคะ แตงโมก็ยังไม่เคยได้เนาะ อุ้ยเจ็ดมาสองแล้ว อ่ะ เนี่ย ได้แต่มะนาวเนี่ย อ่ะ คูณเท่าไหร่วะ ว่ากันมา คูณห้าเหมือนเดิมครับ ได้สามร้อยอืม ไปครับ ไปกันต่อ อีไปครับ ไปครับ มา สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ไม่เยอะอ่ะ แต่ว่าถ้าได้คูณร้อยก็โอเคนะ คูณสองเองเหรอ ได้หกสิบ อืม ไป เซเว่นมาให้หน่อย เซเว่นคืออะไรอ่ะ เซเว่นคือเลขเจ็ดนะคะ เอากันเบาๆสิ auto spin กันอีกดีไหม จะได้รู้ว่า auto spin มันจะเข้าอีกหรือเปล่า มา auto spin กันไปเลย สามสิบที ไปค่ะ มา มาดูกันนะคะว่า auto spin มันจะมีแจ็คพอตเข้าไหมนะคะ ภาพมันสวยดีนะ มาแล้วจ้า ทั้งสตรอเบอรี่ทั้งเชอร์รี่เลย ไม่รู้ว่าแบบนี้มันจะคูณยังไงนะคะ คูณสิบ อือหือ จ้า ซุปเปอร์เลยจ้า super win เลยจ้ะ ทั้งเชอร์รี่ ทั้งสตรอเบอรี่ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะคะ แต่มาดูกัน รอดูกันสรุป total เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เป็นพันเลยเหรอ ตายแล้ว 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 อุ้ยเกมนี้ถือแบบว่าได้เลยนะ พันห้า แตกที่พันห้าคุณผู้ชม อ่ะ ไป auto spin กันต่อ มา อือหือ ตะกี้หนูจ๋าได้มาพันห้าเลยนะ จากแบบ จะขาขาดทุนแล้วอะ เออ ไปค่ะ มีนะยังแค่คูณสิบไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ไม่มีตัวที่ได้แบบ สองอัน เจ็ดไม่มาเลยอ่ะ อยากได้เจ็ดอ่ะ จะครบสามสิบหรือยังเนี่ย เมื่อกี้ที่ได้เยอะเพราะว่าเชอร์รี่อ่ะมันคูณตัวคูณมันเยอะ สตรอเบอรี่คือตัวคูณไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่ะ หมด auto spin แล้ว เราจะมา spin ของเราเองนะครับ แป๊บเดียวหมดไปห้าร้อย ระเบิดสูงก็อย่างนี้อะนะคะ โอ้ยคอ โอ้ยคอ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ไปค่ะ เอาแค่ที่สองพันไหม สองพันแล้วก็จบเกมเนาะ รู้ว่าแบบ เอ้ย มันได้กำไร เฮ้ย มันมาอีกแล้ว ได้อีกแล้วพันห้า หนูจ๋าจะจบแค่นี้ได้ไหมเนี่ย แค่ที่พันห้าเนี่ย เอ้ย แต่เมื่อกี้มันคูณอะไร คูณเท่าไหร่อ่ะ คูณห้าปะ เออ หรือว่าแบบ ร้อยยี่สิบคูณห้า ได้หกร้อยเหรอ อ๋อ เจ็ดร้อยห้าสิบ เพราะว่ามันแค่คูณห้า โอเค ก็ได้ที่สองพันนะคะ สำหรับเกมนี้ของหนูจ๋า วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเกม Master Joker นะคะ ได้กำไรมา หนึ่งพัน บาท แล้วก็ bet ที่ สามสิบ นะคะ ไว้รอบหน้าหนูจ๋าจะมา bet สูงๆให้ดูอีกเนาะ เผื่อแตกเป็นหมื่น <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ Master Joker นะคะ ในค่ายเพย์ก็ลองเข้ามาเล่นกันดู สวัสดีค่ะ